อ่าสวัสดีครับเจอผมเช่นเคยครับแฮกเกอร์หลุยวันนี้ผมจะมาสอนการทำหยุดบอทในเกม Garena พี บี ครับก่อนอื่นเราเปิด C หกจุดสาม นะครับต้องเป็น หกจุดสาม เท่านั้นนะครับ เปลี่ยนตรงนี้ setting แล้วมากดนี่ จากศูนย์ตรงนี้เปลี่ยนเป็นแปดแล้วนะครับ นี่ครับ กดเริ่มเกม พี บี รอคอมผมแป๊บครับมันช้า รอแป๊บนี่กดเริ่มเกม เริ่มเกม กดเริ่มเกมไปแล้วก็ยังไม่ไปนะครับ อินเทอร์เน็ตช้า ไม่ว่ากันนะครับ กดเลือก plugin นะครับ เปลี่ยนนี่เป็นนี่ การหยุดบอทใช้โค้ดตัวนี้นะครับ ดี เจ็ด อี สาม เอฟ ศูนย์ สาม อี ดี เจ็ด อี สาม เอฟ ศูนย์ สาม อี ศูนย์ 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 สี่ แปด สี่ สอง ครับ Copy ไปวาง นี่ รอเกมโหลดแป๊บหนึ่งครับ รอเกมโหลดเสร็จแป๊บหนึ่ง เกมมาแล้วครับรอเกมโหลดแป๊บหนึ่งเราก็กด First Scan ไปพลางๆเลยก็ได้ นี่ครับอันที่สาม อันที่สามนะครับคลิกขวาเบานี่เลยกดนี่ แล้วมันแก้โค้ดตามผมกันครับ เกมโหลดยังไม่เสร็จก็ทำได้นะครับ แก้โค้ดตามผมกัน หาแป๊บหนึ่งครับ มันหายากครับ ตัวคอม ของผมมันเป็น Windows แปดครับ สำหรับ Windows แปด มันจะ หายากนิดนึงนะครับโค้ดมันจะมั่วนิดนึง นี่ครับตัวนี้แหละเปลี่ยนเป็นศูนย์ ศูนย์ครับ แล้วลองสร้างห้องบอทดูครับ ห้องบอทเลเวลสิบครับ ลองดูก่อนครับผมยังไม่แน่ใจว่าเป็นอันนี้หรือเปล่า นี่คือข้อเสียของ Windows แปดนะครับ มันจะแฮกด้วย ซี อี ยากนิดนึง ลอง ลองดูก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้ผมจะเอาไปแก้โค้ดใหม่อีกครั้ง ครับไม่ได้ครับ แก้โค้ดใหม่อีกครั้งครับ กลับมาที่โค้ดอีกครั้ง หาใหม่ครับ ผมไม่แน่ใจว่าใช่ตัวนี้หรือเปล่านะครับ ลองดูครับ แก้สี่สองเป็นศูนย์ศูนย์ครับ กรณีอยากทำบอทฟันไม่โดนก็แก้สี่ศูนย์ตัวนี้เป็นศูนย์ศูนย์นะครับ แล้วลองกดเริ่มเกมกันดูครับ
เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเราไปลุยกันเลยครับ
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองนะครับ รอบนี้ก็เป็นรอบเทส อ่า ปรากฏว่ามันก็ยังไม่ได้ครับ ดูครับ ดูเอ้ย พยายามต่อไปครับ หากันต่อ มันหายากครับ ใน Windows แปด นะครับ ถ้าเป็น Windows อื่นๆก็เลื่อนขึ้นบนไปครับ แล้วก็จะเจอเลย ก็เปลี่ยนได้เลยครับ แต่สำหรับ Windows แปด มันซับซ้อนนิดนึง โค้ดมันจะซ่อนครับ นี่น่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่า เดี๋ยวลองแก้โค้ดดูครับ เปลี่ยนเป็นศูนย์ศูนย์ครับ นี่เป็นเป็น ศูนย์ศูนย์เหมือนกัน ไม่น่าจะใช่นะครับ นู่นมันวิ่งพ้นไปนั่นนั่นนั่นวิ่งอยู่ครับ หาหากันต่อไปครับ ไม่เป็นไรวันนี้ผมว่างครับ หาทั้งวันก็ยังได้ครับ นี่ลองดูอันนี้กันอีกครั้ง เปลี่ยนสิบสองเป็นศูนย์ศูนย์ครับ แล้วก็เปลี่ยนสี่ สี่ศูนย์เป็น ศูนย์ศูนย์ แล้วเรามาลองดูกัน มันก็ยังไม่ได้ครับ แก้โค้ดกันใหม่ หากันไปต่อครับ ถ้าเป็น Windows อื่นๆไม่ต้องตกใจครับ หาง่ายครับ นี่มันเป็น Windows แปด ด้วยครับ มันหายากนิดนึง อันนี้เดี๋ยวลองดูครับ เปลี่ยนเป็นศูนย์ศูนย์นะครับ ตรงนี้เปลี่ยนเป็นศูนย์ศูนย์ ลองดูก่อนนะครับ ว่าจะใช่หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่ก็อย่าว่ากันนะครับ อ่า ไม่ใช่ครับ แก้กันใหม่ หากันต่อไปครับ <laughs> หากันต่อไป หากันต่อไป หายากมากเลยครับ โค้ดมั่วมาก ของ Windows แปด นะครับ โค้ดจะมั่วมากเลย ผมเตือนเลยท่านที่จะลง Windows ใหม่ แต่จะแฮก พี บี เนี่ย กรุณา เปลี่ยนเป็น Windows Windows อื่นๆครับ ถ้าลง Windows แปด เนี่ย มันจะแฮกยาก นี่ดูผมครับ โค้ดหายากมาก ยังหาไม่เจอเลย หายากมากครับ ท่านผู้ชมรอกันไปก่อนนะครับ ทำได้แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับ Windows แปด แต่ต้องใช้เวลานิดหนึ่ง <laughs> ในการแก้ หลายนาทีเนี่ยครับ วิดีโอชุดนี้ ยังไม่ได้เป็นรูปร่างขึ้นมาเลย ท่านผู้ชมไม่ว่ากันนะครับ นี่เป็นการแก้ของ Windows แปด มันจะยากนิดนึง คือโค้ดมันจะมั่ว ถ้า Windows อื่นๆ เจอแล้วแก้ไปเลยครับ ทีเดียวรอบเดียวครับ จบ นี้ไม่ครับ แหวกแนว หากันต่อ หาอยู่นี่ โอ้ไม่เจอครับ ไม่เจอ ทำไมครับแก้ใหม่แก้ใหม่หาใหม่ครับ น่าจะเป็นตัวนี้หรือเปล่าผมไม่รู้ครับผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวเป็นศูนย์ศูนย์ครับตรงนี้เป็นเป็นสี่ศูนย์แล้วเราเริ่มเราเริ่มเกมกันดู เกมเป็นที่อะไรครับ รอแป๊บหนึ่งย้ายห้อง เริ่มเกมลองดูรอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง เรามาลองดู ว่าจะใช่อันนี้หรือเปล่า โอ้โอแต่ผมว่าน่าจะไม่ใช่ อ่าอันนี้นะครับ นี่ครับ กว่าจะหาเจอครับนานมาก อันนี้นะครับ อ๋อเกียร์โลด
โอ้ยนึกว่าเล่นกับคนที่ไหนได้เล่นกับหมู อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
นี่นี่เป็นหมวดเสียงของไอ
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
ฮอนนะฮอน
อย่าดิ้นครับอย่าดิ้นอย่าดิ้นอย่าดิ้น อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
ผมก็ขอจบการสอนแฮก หยุดบอท พี บี ใน Windows แปด เพียงแค่นี้ครับ สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ